สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันลอยกระทงกันแล้วนะคะทุกท่าน รู้ไหมคะว่าทำไมกระทงถึงลอยน้ำได้ วันนี้พวกเรา Training NIMT จะมาอธิบายให้ฟังค่ะ การที่กระทงจะลอยน้ำได้ จะต้องดูที่ความหนาแน่นของกระทงค่ะ ซึ่งความหนาแน่นของกระทงจะหาได้จากการนำมวลของกระทง ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัม มาหารด้วยปริมาตรของกระทง ซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งถ้านำมวลมาหารกับปริมาตรแล้ว มีค่าน้อยกว่า 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นค่าโดยประมาณของความหนาแน่นของน้ำ กระทงก็จะสามารถลอยน้ำได้ค่ะ ก่อนที่จะทำกระทง อย่าลืมคำนวณหาค่ากันให้ดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ทุกท่านใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และก็แม่น้ำลำคลองของเราด้วยนะคะ